สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเดินเล่นในสวนนะคะ ก็มาเจอดอกไม้เล็กๆตะมุตะมิในสวนนะคะ วันนี้เราก็เลยจะมาแนะนำดอกไม้กระจุ๋มกระจิ๋มตะมุตะมิดอกน่ารักน่ารักในสวนของเรานะคะ ดูสิคะว่าในสวนเราเนี่ยจะมีดอกไม้เล็กๆน่ารักเนี่ยกี่ต้นค่ะ ต้นนี้นะคะก็คือต้นแรกค่ะ ต้นฟ้าประดิษฐ์ค่ะ ฟ้าประดิษฐ์เนี่ยเป็นต้นไม้ที่เลี้ยงง่ายมากนะคะ เป็นไม้พุ่มอายุหลายปี มีกิ่งทอดเลื้อยนะคะ แล้วก็มีขนสั้นนุ่มสีขาวปกคลุมค่ะ มีถิ่นกำเนิดในอิตาลีนะคะ แล้วก็แอฟริกาเหนือค่ะ ฟ้าประดิษฐ์เนี่ยปลูกง่ายจริงๆนะคะ จะเจริญเติบโตได้ในดินทุกชนิดเลยค่ะ แถมยังทนต่อทุกสภาพอากาศโดยเฉพาะอากาศร้อนบ้านเรานะคะ ก็จะมีดอกสีฟ้าอมม่วงนะคะ เกสรตรงกลางเนี่ยก็จะมีสีขาว สามารถขยายพันธุ์ด้วยการปักชำค่ะ แล้วมาถึงต้นที่สองนะคะ ก็คือทาร์รากอน หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าดาวเรืองเม็กซิกันค่ะ เป็นพืชในสกุลเดียวกับดอกดาวเรืองนะคะ เป็นดอกไม้สีเหลืองสวยงาม เป็นดอกเล็กๆน่ารักค่ะ ทาร์รากอนนะคะ อาจจะเป็นเครื่องเทศสมุนไพรที่คนไทยเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยรู้จักนะคะ แต่ในประเทศฝรั่งเศสหรือในประเทศแถบยุโรปนะคะ ทาร์รากอนเป็นเครื่องเทศที่ขาดไม่ได้และต้องมีติดครัวไว้เสมอนะคะ สำหรับเป็นหนึ่งในวัตถุดิบในการประกอบอาหารเพื่อเพิ่มกลิ่นให้หอมอาหารดูน่ารับประทานยิ่งขึ้นค่ะ ทาร์รากอนนะคะก็เป็นไม้พุ่มขนาดเล็กนะคะ มีอายุหลายปีสูงตั้งแต่ สามสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตรเลยทีเดียวนะคะ ลำต้นเนี่ยเล็ก แล้วก็ทุกส่วนก็จะอวบน้ำ แล้วก็มีขนอ่อนปกคลุม แล้วเมื่อเราขยี้ใบนะคะ เราก็จะมีกลิ่นคล้ายลูกอมสมุนไพรค่ะ ดอกที่ออกนะคะ ก็จะออกที่ปลายยอดมี ห้า กลีบค่ะ สีเหลืองสดใสนะคะ ต้องการแสงแดดเต็มวัน เจริญเติบโตได้ดีในที่ที่อากาศเย็น แต่อากาศทั่วไปของประเทศไทยก็สามารถเจริญเติบโตได้เช่นกันค่ะ ปลูกง่ายขยายพันธุ์ด้วยการปักชำกิ่งค่ะแล้วต้นที่สามนะคะ ก็คือต้นคัตเตอร์นั่นเองค่ะ หลายคนคงจะคุ้นเคยกันดีกับดอกไม้เล็กๆ สีขาว ตรงกลางมีสีเหลืองที่ถูกจัดอยู่ในช่อดอกไม้ รวมกันกับดอกไม้ชนิดอื่นๆนะคะ คัตเตอร์เนี่ยก็เป็นพืชล้มลุกขนาดเล็ก ลำต้นแตกแขนงมีพุ่มสูงประมาณ สามสิบถึงหนึ่งร้อย เซนติเมตรนะคะ ช่อดอกก็จะเป็นแบบกลุ่มมีดอกย่อยเล็กๆ อยู่ภายในช่อนั้นนะคะก้านช่อดอกนะคะ ก็จะตั้งฉากกับลำต้น คัตเตอร์เนี่ยชอบแดดนะคะ แต่ไม่ชอบแดดจัดค่ะ ต้องการน้ำ ชอบดินร่วนซุย อากาศถ่ายเทได้สะดวก แล้วก็ปุ๋ยที่เหมาะสมนะคะ คัตเตอร์เนี่ยเป็นดอกไม้บ้านๆนะคะ ไม่ได้โดดเด่นอะไร แล้วก็มักจะถูกนำไปจัดเสริมกับดอกไม้ชนิดอื่นเฉยๆค่ะ แล้วมาถึงต้นที่สี่นะคะ ก็คือกุหลาบแคระญี่ปุ่น หรือกุหลาบโฮโฮอิมินะคะ เอ่อ เป็นกุหลาบดอกเล็กๆน่ารักนะคะ สามารถนำไปจัดจานอาหารได้ด้วยค่ะ กุหลาบนะคะ ก็ไม่ชอบชื้นแฉะ แล้วก็ชอบดินที่ระบายน้ำได้ดีนะคะ สามารถปรับตัวกับทุกสภาพอากาศเลยค่ะ เนื่องจากเขาเนี่ยเลี้ยงง่าย ไม่ค่อยมีโรคแมลงมารบกวน เมื่อดอกโรยนะคะ ก็จะตัดแต่งเหมือนกุหลาบทั่วไปเลยค่ะ ยอดใหม่เขาก็จะเกิดขึ้นมาทำให้หนาแน่นมากขึ้นนะคะ กุหลาบแคระญี่ปุ่นนะคะ ก็เหมาะสมมากสำหรับท่านที่ชอบปลูกกุหลาบขนาดเล็ก แล้วก็มีดอกสีสันและบานสะพรั่งไม่หยุดนะคะ การเลี้ยงก็ง่ายๆค่ะ เพียงให้แสงแดดเพียงพอ แล้วก็รดน้ำสม่ำเสมอเท่านั้นนะคะ ก็จะมีกุหลาบดอกเล็กๆน่ารักให้เชยชมแล้วล่ะค่ะ แล้วต้นที่ห้านะคะ ก็คือดาห์ลเบอร์กเดซี่ค่ะ หรือเดซี่สีเหลืองนะคะ เป็นไม้ล้มลุกปีเดียว สูง สิบห้าถึงสามสิบ เซนติเมตรนะคะ ทรงพุ่มเนี่ยแผ่ไปกับผิวดินเลยค่ะ ขอบใบหยิก แล้วก็เป็นเส้นฝอยนะคะ สีเขียว ใบเนี่ยจะมีกลิ่นเหม็นเขียวมากๆเลยค่ะ ดอกเขาเนี่ยจะออกเป็นช่อกระจุกนะคะ สีเหลืองออกตามปลายกิ่งนะคะ ออกดอกทั้งปีสวยงามมากเลยค่ะ เป็นพันไม้ที่มาจากต่างประเทศนะคะ มีถิ่นกำเนิดในเม็กซิโก แล้วก็รัฐเท็กซัสของอเมริกานะคะ ชอบดินร่วนปนทราย ระบายน้ำได้ดี ต้องการน้ำปานกลาง ชอบแดดจัด ขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ดละค่ะ แล้วตอนนี้นะคะก็มาถึงต้นที่หกแล้วล่ะค่ะ ต้นที่หกของเราก็คือ เอ่อ ต้นมากาเร็ตบอร์เนียวนะคะ เป็นดอกไม้ที่สวยงามมากๆ มีความคล้ายคลึงกับดอกเดซี่ ซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นคนละสายพันธุ์กันค่ะ เป็นต้นไม้ที่มีอายุหลายปีนะคะ ช่อดอกจะออกที่ปลายยอด กลีบดอกวงนอกเนี่ยจะเป็นสีขาวถึงสีขาวอมม่วงค่ะ ดอกวงในนะคะก็จะเป็นเกสรสีเหลืองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยต้นมากาเร็ตโบเนลเนี่ยปลูกง่ายเลี้ยงง่ายทนต่อทุกสภาพอากาศโดยเฉพาะอากาศร้อนๆบ้านเรานะคะ ขยายพันธุ์ด้วยการปักชำแล้วก็แยกกอค่ะ มากาเร็ตบอร์เนียวนะคะ เป็นดอกไม้ยอดนิยมนะคะของวงการดอกไม้กินได้เลยล่ะค่ะ และต้นที่เจ็ดนะคะก็คือต้นม่วงเทพรัตน์ค่ะ ม่วงเทพรัตน์เนี่ยเป็นไม้ล้มลุกที่มีความสูงประมาณ หกสิบ เซนติเมตรนะคะ มีดอกสีม่วงอมฟ้า รูปร่างของดอกเมื่อบานเต็มที่แล้วเนี่ยจะมีทรงคล้ายๆดาวค่ะ มีเกสรตัวผู้สีเหลืองสามารถเห็นได้อย่างชัดเจน แล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ ขยายพันธุ์เนี่ยทำได้ทั้งการเพาะเมล็ด แล้วก็การปักชำนะคะ ดินที่ปลูกเนี่ยต้องโปร่ง ระบายน้ำได้ดี และเมื่อดอกเริ่มเหี่ยวเนี่ยให้เด็ดดอกทิ้งนะคะ เพื่อกระตุ้นการออกดอกรุ่นใหม่นะคะ แม้ว่าจะเป็นไม้ต่างถิ่นนะคะ แต่สภาพอากาศร้อนๆบ้านเราเนี่ยม่วงเทพรัตน์ก็สามารถเจริญเติบโตได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ และต้นที่แปดนะคะก็คือต้นผีเสื้อราตรีค่ะ ผีเสื้อราตรีเนี่ยเป็นพันไม้จากต่างประเทศ มีถิ่นกำเนิดในบราซิลนะคะ เป็นไม้ล้มลุกพุ่มเตี้ย มีหัวค่ะ มีใบประกอบคล้ายนิ้วมือ มักจะหุบใบในเวลากลางคืนนะคะ ใบเนี่ยจะมีลักษณะประกอบคล้ายสามเหลี่ยม โดยมีมุมแหลมชนกันค่ะ แล้วก็ใบของผีเสื้อราตรีนะคะ ก็จะมี สองพัน โดยที่จะมีใบสีม่วง หนึ่งพัน แล้วก็ใบสีเขียวอีก หนึ่งพัน นะคะ ดอกเขาก็จะออกตามซอกใบ มีสีชมพูอมม่วงนะคะ ก้านดอกเนี่ยยาว เจริญเติบโตได้ดีในที่ร่ม หรือแดดลำไรค่ะ ชอบน้ำปานกลาง นิยมปลูกในกระถางนะคะ เพราะว่าสีสันของดอกแล้วก็ใบเนี่ยโดดเด่นสวยงามมากเลยค่ะ หากเราเอ่อวางกระถางไว้ที่จุดที่มีลมพัดนะคะ ใบเขาก็จะปลิวเหมือนผีเสื้อที่กำลังโบยบินเลยค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็มาถึงต้นที่เก้าแล้วล่ะค่ะ ต้นที่เก้านี่ก็คือต้นพวงชมพูนะคะ พวงชมพูเนี่ยเป็นดอกไม้ที่เราเห็นกันโดยทั่วไปตามริมรั้วบ้านนะคะ แล้วก็เป็นต้นไม้ที่มีดอกสีชมพู แล้วก็จะมีบางพันธุ์นะคะ ที่จะมีดอกสีขาว ออกดอกเป็นพวงๆนะคะ เป็นไม้แถวเลื้อย คนไทยนิยมปลูกเป็นไม้ประดับนะคะ ด้วยความสวยงาม แล้วก็สีสันที่โดดเด่นของพวงชมพูเนี่ยจึงนิยมมา เอ่อ ประดับในจานอาหารหรือตกแต่งอาหารตกแต่งเค้กค่ะ พวงชมพูเนี่ยเป็นต้นไม้ที่ชอบแดดนะคะ ไม่ชอบน้ำขังแล้วก็น้ำแฉะนะคะ แล้วก็แข็งแรงทนทาน แล้วก็โรคแมลงก็ไม่ค่อยมารบกวนค่ะ ขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ดแล้วก็การปักชำนะคะ พวงชมพูก็เป็นดอกไม้กินได้อีกชนิดหนึ่งเลยค่ะ และต้นที่สิบนะคะก็คือต้นแวววิเชียรนั่นเองค่ะ แวววิเชียรเนี่ยเป็นไม้ล้มลุกที่สามารถเจริญเติบโตออกดอกได้ทั้งปีนะคะ มักปลูกเป็นไม้ประดับในสภาพที่เหมาะสมเนี่ยจะมีอายุ หนึ่งถึงสอง ปีเลยนะคะ ลำต้นเนี่ยจะเป็นทรงพุ่มสูง สี่สิบถึงหกสิบ เซนติเมตรนะคะ ดอกออกตามซอกใบใกล้ปลายยอดค่ะ ดอกเป็นรูปถ้วย โคนกลีบเนี่ยจะเชื่อมติดกัน ปลายก็จะแยกออกเป็นห้ากลีบนะคะ ดอกเนี่ยมีหลายสีเลยค่ะ มีสีขาว สีชมพู สีม่วง ควรปลูกในดินที่ร่วนระบายน้ำได้ดีนะคะ ชอบแดด ควรปลูกในที่ที่มีแดดเต็มวันค่ะ รดน้ำอย่างสม่ำเสมอแต่อย่าปล่อยให้ดินแฉะนะคะ เพราะอาจจะทำให้รากเน่าได้ การขยายพันธุ์ก็ง่ายๆค่ะ โดยการเพาะเมล็ดและก็การปักชำกิ่ง ดอกแวววิเชียรเนี่ยสามารถใช้ เอ่อ ประดับตกแต่งจานอาหาร ก็ยังถือว่าเป็นดอกไม้กินได้อีกชนิดหนึ่งเลยค่ะ และต้นที่สิบนะคะ ก็คือต้นชมพูบิวตี้หรืออเมริกันบิวตี้นั่นเองค่ะ สำหรับท่านที่อยากปลูกไม้ดอกนะคะ แต่กลัวว่าจะปลูกแล้วไม่รอดหรืออยู่ได้ไม่นานนะคะ ชมพูบิวตี้ค่ะ เป็นต้นไม้ทางเลือกที่ใครๆก็ปลูกรอดแถมยังมีดอกสวยๆให้ชื่นชมนะคะ ชมพูบิวตี้เนี่ยเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลาง ดอกสีชมพูเล็กๆน่ารักมากๆเลยค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ เป็นดอกไม้กินได้ตกแต่งจานเครื่องดื่มหรือขนมก็น่ารักมากเลยนะคะ การดูแลก็แสนจะง่าย เพียงแค่ให้น้ำแล้วก็แสงแดดอย่างเพียงพอ แล้วก็ตัดแต่งกิ่งทรงพุ่มเท่านี้นะคะ ชมพูบิวตี้ก็ออกดอกให้เชยชมแล้วล่ะค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็มาถึงดอกไม้ต้นที่ สิบสอง แล้วนะคะ ก็คือจันทร์ฉายหรือจันทร์เจ้านะคะ เป็นดอกไม้ที่มีสีเหลืองสีสดใสนะคะ ดอกไม้ตะมุตะมิน่ารักสดใสมากเลยค่ะ เป็นดอกไม้พุ่มเตี้ยนะคะ ชอบแดด เหมาะที่จะปลูกกลางแจ้งนะคะ เพราะน้องเขาเนี่ยทนแดดทนฝนเลี้ยงง่ายสุดๆ ไม่งอแง สามารถ เอ่อ ออกดอกได้ทั้งปีนะคะแล้วก็กิ่งหักกิ่งแก่เนี่ยนำมาปักขยายพันธุ์ได้ง่ายๆเลยค่ะ เป็นดอกไม้ที่สามารถเอามาจัดจานถือว่าเป็นดอกไม้กินได้อีกชนิดหนึ่งเลยค่ะ แล้วตอนนี้นะคะก็มาถึงต้นสุดท้ายแล้วค่ะ ก็คือต้นที่ สิบสาม นะคะ ก็คือต้นผีเสื้อแสนสวยค่ะ ผีเสื้อแสนสวยเนี่ยเป็นไม้พุ่มที่แข็งแรงมากๆ แล้วโดยทั่วไปเนี่ยต้องการดูแลน้อยนะคะ เป็นพืชที่ปลูกง่ายทนต่อความแล้งค่อนข้างดีเลยค่ะ ดอกสีฟ้านะคะ เป็นถึงฟ้าอ่อนเกือบขาวเลยค่ะ เมื่อดอกบานเนี่ยจะเหมือนผีเสื้อ มีปีกบนสองปีก ปีกล่างสองปีกข้ามลำตัวนะคะ มีหนวดเป็นเกสรตัวผู้ที่ยาวอย่างอ่อนช้อยนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ นิยมเอามาตกแต่งหน้าเค้กนะคะ แล้วก็จัดจาน ผีเสื้อแสนสวยนะคะ เป็นต้นไม้ที่ปลูกง่ายเลี้ยงง่าย โรคแมลงก็ไม่ค่อยรบกวนค่ะ เป็นต้นไม้ ดอกไม้ตะมุตะมิที่น่าปลูกเลยค่ะ เอาละค่ะ วันนี้เราพามาชม เอ่อ ดอกไม้ตะมุตะมิน่ารักในสวน มีถึง สิบสาม ต้นกันเลยนะคะ ก็ลองชมนะคะว่าต้นไหนน่ารัก มีทั้งสรรพคุณทางยา มีทั้ง เอ่อ จัดจาน แล้วก็มีดอกไม้ในลำไร ดอกไม้กลางแจ้งนะคะ
แล้วพบกันใหม่นะคะในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ